ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นปีศาจน่ากลัว ฝันเห็นภูตผีปีศาจน่ากลัว แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่ต่างประเทศในการเปิดดวงนะคะ ฝันเห็น ปีศาจร้ายน่ากลัวเนี่ยเป็นฝันดีค่ะ ฝันเห็นปีศาจร้ายน่ากลัวเป็นฝันดี ท่านจะมีนารีอุปถัมภ์ จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน จะมีคนนินทาว่าร้ายเพราะความอิจฉาริษยา ท่านที่มีคนรักแล้ว แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ถูกนินทาว่าร้าย แล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์เข้ามา ท่านมีเกณฑ์จะไปหาหมอดู มีเกณฑ์จะไปดูดวง และจะได้ ในอนาคตนะคะ หลังจากนี้ภายใน 20 วัน จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วค่ะ มีดวงจะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ท่านที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะสาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในความรักค่ะ มีเกณฑ์ที่คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยจะได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนรัก สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ย คุณมีดวงอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว มีดวงที่จะได้เดินทางท่องเที่ยว อาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศ ได้เจอ ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือการออกเดทกับเพศตรงข้าม ความรักจะสมหวัง มีดวงจะได้ออกเดทกับเพศตรงข้าม เลขนำโชคนะคะ 2823 ค่ะ 2823 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ กรุณาแอดไลน์มาค่ะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ